ตัวนั้นแม่นบ่ตึกที่สูงที่สุดบ่เดี๋ยวนี้ แบบจิ๊กซอว์นะ อืม ว้าว ไปไปไป โอ้จำลองเลย นึกว่าฝนตกกลางห้าง โอ้ ฮอดแล้วเด้อประเทศไทย แม่น้ำเจ้าพระยา อืม
ฮัลโหลสบายดีทุกคน ทริปนี้เรายังอยู่ที่ประเทศไทยเด้อเนาะ จากคลิปที่แล้วเราได้มาตัวนี้เด้อเซ็นทรัลเวสเกตเพิ่นว่าเนาะเราได้มาเที่ยวตัวนี้นี่แหละจากคลิปที่แล้วนี่นะ ส่วนว่าคลิปนี้พวกเราก็จะไปเที่ยวกันอีกแล้วเนาะซึ่งว่าทริปนี้ก็ เพิ่นจะพาไปเที่ยว โดยที่ว่าแม่นน้องโตเนาะพาไปพาไปก็มีอ่านี่แหละครอบครัวค่อยนี่แหละเนาะน้องบอยก็ไปนำเด้อนี่ผ่านถนนหลายๆสายเนาะตัวนี้ ตัวนี้คล้ายๆแบบน่าจะอยู่ในกรุงเทพตัวจริงแล้วแหละเนาะถือว่าคลิปตัวนี้ ก็บ้านเฮือนก็ค่อนข้างก็ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าค่อยไปนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันจุดใดเป็นจุดใดแหละรบกวนคอมเมนต์บอกค่อยได้เด้อเนาะ เพราะว่า ตามเบิ่งนี่ก็น่าจะเป็นคล้ายๆคือพระราชวังบ่เนาะหากว่าเดาบ่ผิดนะ เนาะถนนหนทางโอ้สะอาดสะอ้างหลาย บ่มีสายไฟเลยเนาะตัวนี้ เด้ ถือว่าสะอาดงามตาหลายเนาะถนนหนทางในกรุงเทพนี่ มักหลายเนาะหนทางที่ว่าการสัญจรนี่ก็ มาฮอดแล้วเนาะ และนี่ก็คือเป้าหมายของการเดินทางในมื้อนี้เด้อเนาะ ก็คือ iconsiam เนาะเพิ่นว่า เราก็บ่เคยมาหั้นแหละเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมดที่ว่ามาเที่ยวประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพในครั้งนี้เนาะ ก็ ค่อนข้างจะ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะตามเบิ่งจากภายนอก ที่ว่าค่อยได้เข้าไปหั้นใดเนาะตัวนี้ ก็เพิ่นให้บริการ อ่าดีหลายเนาะถือว่าอยู่ในห้างนี้ พอจอดรถเราเข้าไปก็เจอกับนี่เลยเนาะ
แล้
ค่อยไปเทื่อแรกค่อยก็จนตกใจเนาะว่าเฮ้ยอยู่ในห้าง
ว
คือว่ามีเรือน และเป็นทรงโบราณอยู่ในนี้อีกว่ะ
ไอคอนสยา
ยังงงเลยเนาะ
ม
เพราะว่าเขาเจ้าจัดสรรหรือว่าสร้างออกมานี่ได้
นี่
ละมุนแบบว่าสมจริงหลายเนาะตัวนี้ก็ อยู่ในห้างก็มีบรรดา อ่า ส่วนหลายจะเป็นโซนนี้จะเป็นอาหารเนาะ อาหาร เป็นขนมบ่
เป็นแบบไม้เลยอะ
หรือว่า ของกินต่างๆเนาะ ช่วงที่เราไปนี่ก็คนยังบ่หลายเนาะ ถือว่าติดตามเบิ่งท้ายคลิปเด้อเนาะ เพราะว่าเราลงมานี่จะมีคน โอ้เนาะ หลาย
โอ้
ส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ
ไปไปไป
ติดตาต้องใจอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็คือ
จำลองด้วย
อ่า อิหยังล่ะ เป็นเพิ่นเอาน้ำลงมา
อือฮะ
แล้วเอาเรือใส่เป็น เป็นสถานที่จำลองเนาะตัวนี้ เฮ็ดสมจริงหลายเนาะตัวนี้
อยู่ในห้าง
ทีแรกว่า อ้าว อยู่ในห้างมีฮอดแบบนี้บ่ซั่นนี่เนาะ แต่ก็งามเนาะ แล้วก็อยู่ในอันน่ะห้างตัวนี้ก็เพิ่นก็ได้มีการแต่งตัวบ่เนาะ แต่งตัวเป็นนุ่งชุดไทยอิหยังต่างๆเนาะ ก็เฮ็ดหลายๆจุดเด้ ก็คือดังที่ด้านหน้านี่เนาะ เพิ่นก็ใส่ชุดไทยงามงามเนาะตัวนี้ นักท่องเที่ยวก็ยังบ่ทันหลายเทื่อในช่วงนี้ พวกเราไปก็อยู่ประมาณ อ่า เก้าโมงนะ ประมาณนี้แหละ เก้าโมงเช้า เก้าห้าสิบโมงนี่แหละ
มา
พอเข้าไปแล้วนี่เลยก็ต้องได้อุ้มเพิ่นว่า
ไป
สูงเลยธรรมดาเนี่ย
โอ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลยฮะ
ขึ้นมาเลิศกับบุริยาน
ขึ้นมาบเรียนพยานเอ้ยังสันฮะประมาณนี้เราเป็นยังกลัวเหรอ กลัวเหรอกลัวเหรอ
วันนั้นที่ว่าน้องโตพาพวกเราขึ้นบันไดเลื่อนตั้งแต่ชั้นใต้ดินพู้นแหละเนาะ จนฮอดชั้นสุดท้ายเทิงๆพู้นแหละเนาะ
โอ้โห
ประมาณชั้นหกชั้นเจ็ดนี่แหละ คันจื่อบ่ผิดเด้อ
ขึ้นอีกแล้วนะขึ้นอีกแล้ว โอ้ยมาอีกชั้นแล้ว
และก็วันนั้นก็น้องฟ้าก็บ่ยอมที่ว่าจะย่างขึ้นเองเนาะ แต่ปกติน้องก็ย่างขึ้นเองเดะ
โอ้ยอุ้มขึ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นห้าแล้วชั้นห้าแล้วขึ้นอีกไหม <laughs> ไปโอ้กันยันที่ไหนเนาะบ้านเราบ่มีเนาะไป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 ชั้นห้าแล้วชั้นห้าแล้วชั้นห้าแล้วไปชั้นหกต่อ
ขึ้นอีก
ขึ้นอีกขึ้นอีกไหมขึ้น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 อ่ะละไปชั้นหกว้าว
ไปชั้นหกของ iconsiam ว้าว โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ชั้นหก มาแล้วจ้า ไอคอนสยามชั้นหก นี่ โอ้มีมันโดเรมอนด้วย อัพ สุดแล้วไป มันมีแม่นิ่งเฮ็ดเป็นสาวไทยหรือสาวกรุงเทพเลยมันนี้ <laughs> นี่บอกไอคอนสยาม ก็บอกเลยว่ามีหลายโซนอีหลี หลายหลาย โอ้ ว้าวอะไรครับเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ที่ว่าห้านนี้เป็นห้านอาหารที่ว่าโอ้ ตกแต่งออกมาแบบว่า perfect หลายเนาะ ออกมาสไตล์ อุ้ยคล้ายๆไฮโซหั่นแหละเนาะเราก็บ่เคยเข้าแหละ จาก
นี่มันน้
อ่าเข้ามาเมื่อกี้ก็ว่าตื่นตาตื่นใจละมาเห็นโต๊ะตั้งเนาะที่ว่าเพิ่นเอาไว้รับแขกนี่ก็แปลกตาไปอีกวันหนึ่งเนาะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆแบบนอกแล้วก็เอาเอาโต๊ะหรือเอาตั้งนี่ไปใส่ในหั้นเนาะคล้ายๆแบบว่ากินข้าวอยู่กลางนอกกลางบึงนั่นแหละเนาะได้อีกหนึ่งบรรยากาศเด้
ำตกนะ
น้ำฟ้านี่มักหลายเพิ่นว่า ส่วนนี้ก็คือเมนูที่ว่าพวกเราสั่งมาเด้อตัวนี้ เป็นผัดไทยเนาะเออลืมบอกไปว่าผัดไทยที่ว่าเราสั่งมากินนี่ก็คือผัดไทยประตูผีเนาะเพิ่นว่า อาจจะมีชื่อเสียงเนาะเพิ่นว่า ข้อยก็บ่เคย ได้ยินปานใดนะตัวนี้ที่ว่าโอ้รสชาติแซ่บเด้อเนาะตัวนี้นอกจากผัดไทยแล้วนี่ มีกุ้งเอ้ยบ่แม่นมีปูเนาะมีปูกับปูสดๆหวานๆเลยเนาะเนื้อ นิ่มๆไปเลยเนาะ อาหารมื้อนั้นถือว่าสุดยอดหลายแซ่บหลายเนาะเด้ ปูนี่แซ่บขนาดเด้อขนาดกุ้งนี่ประมาณสองโตนี่กินก็อิ่มละนะตัวนี้ แม่น้ำฟ้านี่มักหลายเพิ่นว่า บอยก็มักเนาะเพิ่นว่ามักแซ่บ
น่ากันนะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย <laughs> อิ่มเลย นึกว่าฝนตกกลางห้าง
หลังจากที่ว่าเราได้กินข้าวแล้วเนาะเราก็ออกเดินเที่ยวห้างเบิ่งเนาะว่ามีหยังแด่เนาะอันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของอ่าไอคอนสยามแหละเนาะตามที่ว่าข้อยได้มาเห็นตัวนี้เนาะ
โอ้มีตัวหนังสือด้วย ว้า ว
มันเป็นคล้ายๆแบบว่าเพิ่นปล่อยฝนลงมาปล่อยฝนลงมาจะมีตัวหนังสืออีกเดะเนาะถือว่าโอ้เฮ็ดได้งามหลายได้งามและดีหลายเนาะตัวนี้ หลายๆคนก็ อ่าไปถ่ายรูปอยู่จุดจุดนี้นี่แหละเนาะ ข้อยก็ได้สองสามตอนอยู่เดะข้อยก็ <laughs> ถือว่ามันยิ่งใหญ่อลังการ บางคนก็ไปกินข้าวอยู่ใกล้ๆจุดนั้นหั้นแหละเนาะถือว่าบรรยากาศโคตรดีเลย
น้ำฟ้าเย็นนี้ไหม ฟ้าเย็นนี้ไหม น้ำฟ้าเย็นนี้ไหม ฟ้าเย็นนี้ไหม ไปกันต่อ ชั้นเจ็ด โอ้
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นที่เจ็ดแล้วเด้อเนาะเมื่อกี้เรากินข้าวอยู่ลุ่มหั้นแหละเนาะเด้จุดที่ว่าเปิ้นอันน่ะปล่อยน้ำลงอยู่เพดานถึงนี้เนาะก็คือว่า ชั้นนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ว่าข้อยมักหลายเนาะที่ว่าได้มีโอกาสได้มานี่ข้อยมักสุดเดะอยู่ชั้นเจ็ดนี่ ญ้อนหยังเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อ
แม่ไก่บอยพอ เอาบอก
อืมจะมีงานอะไรสักอย่าง ว้าว อ่ะย่างเอา ใหญ่มากๆอ๋อ งานจัดกาล่าด้วย โซนที่เราขึ้นมาตัวเนี้ย โอ้ เสียวมากๆเลย ปลาเราเคยขึ้นมา มันใหญ่อีหลีเนาะ ประเทศไทยนี่เนาะ นครไล โทเรต ไป โอ้ ไป
คือกันนะพ่อเลย
มึงเนาะ โซนนี้มีลาบูบูด้วย ไป ป้ากรุงเทพมันใหญ่แท้
นี่งามบ่นี่แม่พาไปเบิ่ง
อ้าย โอ้ เคยบ่เห็นบ่เคยเห็น โอ้แม่น้ำเจ้าพระยา อ้าว แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ พุ่นตัวนั้นแม่นบ่ตึกที่สูงที่สุดบ่เดี๋ยวนี้ แบบจิ๊กซอว์นะ อืม ว้าว สุดยอด ถือว่าเป็นสุดยอด ของ การมาในครั้งนี้ ก็บ่คิดบ่ฝันว่า บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มามีโอกาสมา ยืนอยู่จุดนี้ เพราะว่า กว่าจะได้มีการเดินทางมาก็มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ เนาะ ถือว่าดีใจหลาย ที่ว่าได้มีโอกาสมา เที่ยวประเทศไทยโดยเฉพาะอยู่ในกรุงเทพนี่ สุดยอดหลายกทมกรุงเทพมหานคร Bangkok City มีเรือแก๊ปด้วย สวัสดีจ้า ว้าว
มาแม่ใส่หูให้
ความสุดยอดยกโปได้ ยกโปได้ ฮอดแล้วเด้อประเทศไทย แม่น้ำเจ้าพระยาอืมด้านหลังเลย โอ้ นี่ก็เป็นตึกตึกดิ iconsiam เก็บภาพไปภาพมา ก็ไปอ่าสะดุดตาอยู่จุดๆหนึ่งเด้อ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้นะ เป็นทรง อ่าน่าจะเก่าแก่สมควร ตัวนี้เป็นห้องการบ่เนาะหรือว่า ใคร ที่ว่ารู้ก็แนะนำให้ได้เนาะ นี่เพราะว่าอยู่ใจกลางเลย โอ้ตัวนี้เป็นกระจกเนาะ
ภาพนิ่ง
เรียบร้อยสโล นี่ น้องฟ้าไปใส่มา ฮะ อ้าว ตอนนี้มาสะดุดตา กับไอ้เจ้านี่
เปิดอันนี้ขึ้น ขึ้นเลย
มีโดเรมอนหรือเปล่า
โอ้บาร์บี้เอาบ่ เอาบ่ ฮะ
อ่าได้กี่อย่าง อาโตโซหน่อย ได้กี่อย่างโอ้
หลังจากที่เราเดินเที่ยวห้างแล้วเนาะ เราก็มีอีกจุดหนึ่งที่ว่าได้มาก็คือว่าอยู่ชั้นลุ่มนี้จะเป็นท่าเรือเนาะ ถือว่าอยู่ในห้างดังกล่าวนี้มีหลายโซนขนาดเนาะ มีหลายโซนเหลือเกิน ไปจนเกือบว่าบ่บ่ครบพู้นแหละเนาะ
ผ่านด้านล่างแล
ถือว่าคันว่าบ่ไปเป็นมื้อหรือไปเป็นวันก็
้ว ว้าว
อาจจะบ่ครบ มีหลายจุดหลายเนาะในห้างตัวเดียวนี้
นี่ลูก
ถือว่ามื้ออ่าคลิปที่แล้วก็เราไปพาร์คซันเนาะ พาร์คซันก็ข้อยก็คิดว่ามันมันใหญ่แล้วได้เนาะ แต่ว่ามาตัวไอคอนสยามนี่ก็มันใหญ่ไปอีกเนาะ คล้ายๆแบบว่ามันมีหลายโซนหั้นนะเนาะ
โอ
ตัว้นี้อยู่ลุ่มนี่มันจะมีอ่าสวนเล่นแด่เนาะ
มีโดเรมอน
ก็คือว่าตัวไปนี่ก็คือน้าโตเพิ่นเอาน้ำฟ้ากับน้องบอยไปที่อ่าสวนโดเรมอนเนาะที่ว่าเราเห็นอยู่เทิงๆพู้นแหละเนาะ
มีโดเรมอนลูกเอ้ยโอ้น้ำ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 ลุยบูตองหวน
เลี้ยวลงมาก็เห็น
เข้าไปเยอะบ่เข้าเลย
ตัวนี้เป็นด้านล่าง เนี่ย เมื่อกี้เราขึ้นไป โอ้ น่าจะเป็นด้านบนเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นอีกชั้น โอ้โห สตีฟไอ้สตีฟ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเบิ่งกองแดงหนึ่งสองสาม
ยิ้มเด้อ
หนึ่งสองสาม
เอามือลง เอามือลง
มา
มาลงมาด้านล่างแล้วตอนนี้ กกำลังที่พาทุกคนไป นี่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  ข้างแม่น้ำเลย โอ้ แม่น้ำเจ้าพระยา นี่เจออีกแล้วบ้านหลังนี้ Welcome to Thailand.
ตัดภาพกลับมาที่ว่าตอนขากลับที่ว่า จุดที่ว่าเราเข้ามานั้น ยังบ่ทันมีแขกหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเทื่อเนาะแต่ว่าขากลับบอกได้เลยว่าป๊าดโธ่เนาะจักแม่นมาแต่ทางใด ย่างเต็มไปหมดเลยเนาะ
หอยทอด
ถือว่าตอนอาจจะเป็นเขาเจ้ามา รับประทานอาหารเนาะตอนนี้
โอ้
มานะครับพี่เตอร์
โอ้ไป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  เต้าหู้ ไว้ อาหารไทยเยอะๆเลย ปลาหมึก สังขยาหมด ตลาดตุ่ม อาหาร ขนม ใช่ใช่
เจ้าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะหมดเพียงเท่านี้เด้อเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เฮาเด้อ แล้วคลิปต่อไปค่อยจะพาพวกเจ้าไปใส่อีกตึมนั้นติดตามกันอีกตึมเด้อในคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย บ่าวหลวงพระบางเที่ยวไทยครั้งแรก